เมื่อวานนี้นะคะ เลี้ยงวันเกิดหลาน แล้วก็มีไก่กับคอหมูนะคะ ไก่ย่างกับคอหมู ย่างเหลืออยู่ป้าน้องก็จะเอามา ถ้าเผื่อคนกินเหล้านะคะ ก็เขาก็จะใช้พริกขี้หนูเยอะๆ ตอนนี้ป้าน้องจะไม่ใช้พริกขี้หนูเยอะ จะใช้พริกชี้ฟ้าแดงช่วยเขาจะได้สีแดงนะคะ แล้วก็ใช้พริกจินดากับพริกขี้หนูกระเทียมป้าน้องใส่หอมแขกเข้าไปหน่อยค่ะ เพื่อให้ได้สีสัน แล้วก็ตอนนี้หวัดไข้หวัดมันกำลังระบาดนะคะ เนี่ยป้าน้องก็ลงคอหรือไง มันจะไออยู่เรื่อยป้าน้องก็ต้องเพิ่มพวกหอม แล้วก็ใช้กะเพรานี่ขับเสลดค่ะนะคะ เครื่องแกงมันก็จะมีค่ะเดี๋ยวก็เอากระเทียมพริกชี้ฟ้าแดงพริกขี้หนูเนี่ยลงตำนะคะ แล้วหอมนี่เดี๋ยวไปหั่น แล้วก็ป้าน้องจะใช้เกลือทะเลมันเพิ่มไอโอดีนนะคะ แล้วมีน้ำมันหอยน้ำปลาจะใช้ซอสปรุงรสก็ได้นะคะ ก็ชิมเอานะคะ เดี๋ยวก็เอาพริกนี่กับกระเทียมไปตำก่อนพยายามเข้าไปดูกดมันจะสังเกตไหมคะว่าพริกขี้หนูเนี่ยเขาสด ฉะนั้นป้าน้องจะไม่เอาก้านมันออกค่ะ แม่บอกว่าก้านอันนี้นะคะ มันช่วยให้พริกขี้หนูเนี่ยหอมขึ้น แล้วถ้าเผื่อเป็นคนโบราณอ่ะเขาบอกว่าถ้าเผื่อใครเขาทำคุณทำใสมาเนี่ย มันจะไม่เข้าตัวเราค่ะ อันนี้ก็ไม่ทราบเท็จจริงนะคะ พิจารณาเอานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวป้าน้องก็จะไปตำนะคะ เราจะใช้ตกแต่งค่ะ เราก็ต้องเอามีดกว้านเนี่ยค่ะ แทงสับวางนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นดอกบัว พอแทงออกมาแล้วเราก็เลื่อนสับกัน เนี่ยค่ะก็เลื่อนสับกันแล้วเดี๋ยวเอาไปแต่งกับพริกนะคะ เอาพริกชี้ฟ้าแดงตำก่อนนะคะหยาบๆนะคะ แล้วก็เอาเกลือใส่ไปหน่อยเขาจะได้ไม่กระเด็นเข้าตาค่ะเขาจะดูดน้ำค่ะเกลือ อันนี้ตำหยาบๆนะคะ พอพริกชี้ฟ้าแดงนั่นก็เอาพริกจินดากับพริกขี้หนูใส่ไปแล้วก็ตำนะคะ หอมใหญ่หอมแขกเนี่ยก็มาหั่น เดี๋ยวเราใส่ไปเพราะตอนนี้มันอากาศชื้นโอกาสที่ <coughs> จะเป็นหวัดง่ายๆป้าน้องก็เสียงเครือค่ะฉะนั้นก็ต้องใช้หัวหอมต้นหอมช่วยค่ะ แล้วป้าน้องก็จะเอาบางส่วนเนี่ย เห็นไหมคะส่วนในของมันเนี่ยมาทำเป็นดอกบัวอันนี้เตรียมจานไว้เวลาผัดเสร็จเราจะได้ใส่ค่ะเวลาเรียนเนี่ย ทุกอย่างต้องเตรียมให้พร้อมแม้แต่ภาชนะที่จะใส่เมื่ออาหารสุกค่ะเราจะได้ ไม่เสียเวลาไม่เปลืองแก๊สแล้วก็ง่ายแล้วก็ไม่ลืมค่ะ อันนี้เราเอาพริกที่ตำไว้นะคะ ลงในกระทะเราใส่น้ำมันไปหน่อยค่ะแล้วไฟอ่อนๆนะคะไฟไม่ต้องแรงผัดให้หอมค่ะ เนี่ยค่ะเราผัดพริกให้หอมเคล็ดลับของการที่จะทำอาหารอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่การผัดพริกให้หอมค่ะเราก็เอาน้ำมันใส่นิดหน่อยนะคะแล้วเอาพริกที่ตำไว้เนี่ยลงผัดนะคะผัดไฟอ่อนๆนะคะผัดจนพริกหอมนะคะ อาหารจะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่ผัดน้ำพริกเครื่องแกงให้หอมเนี่ยแหละค่ะน้ำพริกหอมนะคะก็เอาหอมแขกลงผัดค่ะ <coughs> เอาหอมแขกลงผัดค่ะ เอาน้ำล้างครกใส่หน่อยค่ะผัดน้ำพริกให้หอมนะคะ ผัดน้ำพริกให้หอมค่ะกับข้าวจะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่การผัดน้ำพริกให้หอมค่ะตอนนี้เอาหมูกับไก่ใส่ลงไปได้แล้วค่ะ ค่ะแล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำอีกนิดหนึ่ง น้ำล้างครกใส่ไปแล้วไม่พอเติมน้ำอีกนิดหนึ่งเราจะไม่ใช้น้ำมันเยอะนะคะ แล้วตอนนี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำนิดหนึ่งค่ะเพื่อให้สีเขาเข้มขึ้นค่ะ ค่ะใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงพอ ให้สีเข้มขึ้นนะคะแล้วก็ใส่ซอส ใส่น้ำปลาใส่น้ำมันหอย จะใส่ซอสปรุงรสก็ได้นะคะตอนนี้ชิมนะคะ ชิมให้มันได้ที่ จริงๆผัดอย่างเงี้ยต้อง3รสนะคะ มันจะมีเค็ม แล้วก็ หวานนิดๆตอนนี้ใส่หอมใหญ่ไปแล้วหอมแขกไปแล้วเขาหวานอาจจะต้องไม่ใส่นะคะอาจจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้เขาใส่น้ำมันหอยค่ะ ค่อยๆเติมเห็นไหมคะป้าน้องทำกับข้าวเนี่ยจะไม่ใส่หวบฮาบค่อยๆเติมเพราะเขาจะ ทำให้เนื้อนุ่มไม่รัดเนื้อนะคะ ตอนนี้ก็ นี่ค่ะเราก็ใส่ไก่ลงใส่หอมใหญ่ใส่ไก่แล้วก็ชิมค่ะ แหวกชิมได้ที่แล้วแหวกไว้ข้างๆค่ะ ดับไฟ ดับไฟเอาใบกะเพราลงไม่งั้นกลิ่นของใบกะเพราเขาจะจางนะคะป้าน้องดับไฟแล้วนะคะ เราก็เอาไก่มากบค่ะ จะให้นั่นก็ปิดฝาไว้นิดนึง ค่ะ พอนั่นก็แหวกไว้ข้างนะคะแล้วก็เอาใบดับไฟแล้วเอาใบกะเพราลงเพื่อกลิ่นกะเพราเขาจะได้แรงนะคะถ้าเผื่อเราไม่หลีไม่ดับไฟเนี่ยกลิ่นกะเพราเขาจะจางค่ะ แล้วก็ ปิดฝาไว้นิดนึงค่ะบีบส้มจี๊ดลงไปนิดนะคะเพื่อให้เขามีรสเปรี้ยวค่ะ นะคะบีบส้มจี๊ดใส่ไปนิดนึงนะคะเพื่อให้เขามีรสเปรี้ยวนะคะเขาจะ เค็ม เปรี้ยวนิดนึงแล้วก็หวานนิดนึงแต่อันนี้ป้าน้องไม่ใส่น้ำตาลเพราะหอมแขกเขาหวานแล้วค่ะ อันนี้ก็ตักใส่ป้าน้องจะ มีเกลือนะคะเวลาผ่านไปชายทะเลเนี่ยเขาวางเป็นถุงๆเกลือทะเลนะคะเขาขายอยู่ป้าน้องยกทั้งถุงเลยค่ะมาใส่โหลแก้วไว้ป้าน้องจะใช้ฉะนั้น อันนี้มันจะมีธาตุไอโอดีนธรรมชาติเขานะคะ ไม่ต้องเติมนะคะไม่มีการเติมนะคะธรรมชาติของเขา ป้องกันไอ้โรคคอพอก ช่วยให้ผิวพรรณชุ่มชื้นผมดกดำค่ะก็ได้ผัด ถ้าเผื่อบางคนก็เรียก ผัดนรกถ้าเผื่อผัดนรกเนี่ยต้องใช้พริกขี้หนูล้วนจริงๆนะคะ ให้มันเผ็ดจัด อันนี้ เอาแค่ผัดเผ็ดก็ธรรมดาก็แล้วกันค่ะ นะคะ จะเห็นว่าน่ากินไหมคะถ้าเผื่อเราใช้แต่เนื้อเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ผักแล้วก็จะกินได้น้อยนะคะการที่เติม หอมใหญ่เข้าไป อะไรเนี่ยจะช่วยให้ดีขึ้นช่วงนี้ขอโทษนะคะไอนิดนึง เพราะ โดนฝนค่ะ อันนี้คือผัดเผ็ดนะคะถ้าเผื่อ ใส่พริกขี้หนูล้วนๆให้เผ็ดจริงๆก็จะเรียกว่าผัดนรกค่ะตอนทำงานที่โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยพอตอนเย็นๆเนี่ยหมอเวรเนี่ยจะสั่ง ผัดนรกมาหน่อย <laughs> เขาก็จะนั่งกินเบียร์กินอะไรกันค่ะ อันนี้นะคะ เราเรียกผัดเผ็ดก็แล้วกันนะคะ แต่ถ้าเผื่อจะให้เผ็ดจริงๆเนี่ยเขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งค่ะ ว่าผัดนรกจะใช้พริกขี้หนูล้วนเลยค่ะอาจจะใช้พริกป่น ปนไปก็ได้เพื่อที่จะได้หอมนะคะ ตอนที่ป้าน้องทำงานโรงพยาบาลราชวิถีค่ะป้าน้องเป็นนักโภชนาการ เวลาตอนเย็นๆมืดๆเนี่ยหมอเขาจะสั่งมาค่ะ เขาจะกินเหล้าเอ้ยขอโทษค่ะ กินเบียร์ หรือว่านั่งคุยกัน เขาก็จะบอกผัดนรกให้หน่อย อันนี้แหละค่ะ คือผัดนรกของโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ <laughs> น่ากินไหมคะ อันนี้กะเพราก็ที่ต้นนะคะ เนี่ยกะเพราเก็บที่ต้น